ให้ตักเอาผิวด้านหน้าของเขาที่เป็นฮิวมัส เป็นขี้จุลินทรีย์ที่เขาทำการย่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คือเขากินอาหารที่เราให้ไปแล้วก็ เนี่ยย่อยออกมาเป็นเหมือนฟองนมคาปูชิโน่เลยนะเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
Kiss for you.
วันนี้แคทจะเอามันเบอรี่ที่เก็บได้ใต้ต้นนะคะ มันร่วงเนาะ เอามาใส่ในถังน้ำหมักนะจ๊ะ เมื่อเช้าแคทเอาฟัก มาใส่ พอประมาณ แล้วก็ใส่มันเบอรี่ลงไปด้วย นี่เป็นถังน้ำหมักพืชผักผลไม้นะจ๊ะ เห็นไหมคะว่ามันมีราขาวๆฮิวมัสขาวๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยจ้า เราหมั่นเติมผักน้ำซาวข้าวนะคะ เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ ผักผลไม้ทุกชนิดนะจ๊ะ ที่มีรสหวานรสเปรี้ยวก็ใส่เข้าไปได้ค่ะน้ำหมักประเภทนี้จะให้รสเปรี้ยวนะคะ แคทจะนำไปผสมน้ำเพื่อรดบำรุงต้นพืชที่เป็นประเภทตระกูลเบอร์รี่นะคะ ปริมาณน้ำค่อนข้างมากเนื่องจากเมื่อเช้าแคทได้เติมน้ำซาวข้าวลงไปที่มีความจุประมาณสิบลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำซาวข้าวที่ เก็บสะสมกันมาเป็นระยะเวลาสามวันนะคะ น้ำซาวข้าวของแคทเนาะ ก็เทเติมลงไปแล้วก็ใส่ไส้ฟักแฟงนะคะ แล้วก็เติมไปมะม่วงดิบก็ใส่ลงไปแล้วเมื่อกี้แคทก็ได้เติมมันเบอรี่ลงไปนะจ๊ะ ก็พาทุกคนมาดูฮิวมัสนะคะ ที่เป็นราขาวๆใน คอฟฟี่เป็นอะไรก็ไม่รู้จะปีนขาอีกแล้ว ไม่อุ้มไม่อุ้มเขาจะให้อุ้มนะ คอฟฟี่จะให้อุ้มนะ อยากดูเหรอ <laughs> อยากดูอยากดู เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอ้ยอุ้มอุ้มอ่ะอุ้มก็ได้ อุ้มแล้ว <laughs> นี่นะคะฮิวมัสราชนิดดีนะคะ ที่เราสามารถนำไปผสมน้ำ รสพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะ ลาขาวสวยมากเลยจ้า ก็ตักเอาเฉพาะที่มีราขาวๆนะคะ ก็คนสักหน่อย ให้ผสมรวมทั้งน้ำทั้งราชนิดดีนะคะ ก็คือฮิวมัสที่ลอยอยู่ด้านบนนี้นะจ๊ะนำไปผสมน้ำเนาะก่อนจะรดต้นสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่ให้วัดค่าความเป็นกรดด่างก่อนนะคะ ให้วัดค่า พี เอช นั่นเอง ถ้าอยู่ระดับที่ ห้าถึงหก ประมาณนี้ก็จะดีจ้ะ ก็จะเหมาะกับการนำไปรดบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ นี่เป็นน้ำต้มปลานะจ๊ะแคทก็จะเอามาเติมให้กับจุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้ของแคทด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดถังสักครู่จ้า นี่นะคะเราก็เทลงไปเลย เสริมแคลเซียมนะคะ ด้วยปลาต้มนะจ๊ะ ตอนนี้จุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้ของแคทก็ได้แคลเซียมเพิ่มจากปลานะคะมีก้างปลาเศษปลาปลาต้มเนาะไม่ใช่ปลาดิบนะคะก็จะเอามาเทรวมในนี้ด้วยนะคะเพื่อเสริมแคลเซียมให้กับจุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้ของแคทนะคะอันนี้เป็นสูตรเพิ่มเติมนะคะที่แคทใส่เพิ่มลงไปนอกเหนือจากพืชผักผลไม้นะทีนี้เรามาดูข้างในกันนี่ทุกคนเห็นไหมคะว่าราฮิวมัสชนิดดีสวยมากนะจ๊ะ ในนี้ก็จะมีพวกเปลือกผลไม้สารพัดเลยค่ะอันได้แก่นี่นะคะลูกชมพู่เขียวๆจากเขียวๆตอนนี้ไม่ใช่เขียวแล้วนะคะเขาก็ถูกการหมักของจุลินทรีย์นะคะถูกย่อยนะคะด้วยตัวจุลินทรีย์นะคะก็ค่อยๆย่อยไปแล้วก็มีเปลือกส้มเขียวหวานนะคะมีมะม่วงสุกแถมแคทยังใส่กระดูกลงไปแล้วก่อนหน้านี้แคทก็ยังใส่น้ำซาวข้าวนะคะน้ำต้มปลากระดูกปลาเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะจ๊ะตอนนี้จุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้ของแคทไม่เพียงแต่มีผลไม้ผักนะคะยังมีพวกก้างปลากระดูกหมูนะคะคือเสริมแคลเซียมให้กับเขาเพิ่มเข้าไปอีกนะจ๊ะสำหรับสูตรพิสดาร สูตรเพิ่มเติมนะคะแคทก็ได้ใส่ก้างปลากระดูกหมูนะคะสารพัดแคลเซียมนะคะเสริมเข้าไปในตัวจุลินทรีย์ที่แคทหมักในถังนี้น้ำที่มีปริมาณที่มากแบบนี้แคทได้เพิ่มน้ำซาวข้าวนะคะที่เหลือจากการหุงข้าวในแต่ละวันนะจ๊ะก็มาเทเพิ่มเติมไปเขาก็จะกลายเป็นอาหารของตัวจุลินทรีย์นี้ด้วยค่ะ เป็นอย่างไรคะราสวยดีเลยใช่ไหมจ๊ะนี่ยังมีลูกหม่อนด้วยนะ สารพัดนะคะเดี๋ยวแคททำการคนให้ทุกคนดู อันนี้แคทใส่เพิ่มเติมแต่ว่ายังไม่ได้ทำการคนนะคะ มันก็จะมีสารพัด ผักและก็ผลไม้เลยหลักๆก็จะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานนะคะ ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะมากนะจ๊ะแคทก็จะใส่มะม่วงสุกลงไปค่อนข้างมากเลย แล้วก็มีชมพู่นะคะที่ร่วงหล่นลงมาใต้ต้นเพียบ <laughs> ก็เลยได้เอามาเทเพิ่มเติม สองวันที่แล้วได้กินส้มเขียวหวานก็ได้เอาเปลือกเขามาใส่ลงไปในนี้ด้วยจ้า นี่นะคะก็ราของเขาค่อนข้างสวยเลยนะคะเมื่อแคทใส่มะม่วงสุกเพิ่มเติมลงไปเนี่ยเพราะว่ามะม่วงสุกมันมีความหวานนะคะ มีความหวานแล้วก็เป็นอาหารให้กับตัวจุลินทรีย์ของเราได้ดีมากๆจ้ะ ตอนนี้ที่ยังไม่ค่อยย่อยดีเท่าไหร่ก็จะมีชมพู่นะคะเพราะว่าชมพู่มันเป็นลูกดิบๆนะคะ นอนเกลื่อนเต็มพื้นไปหมดแคทก็เลยได้นำเขามาใส่ในถังหมักของเราด้วยนะ นี่ก็คือลูกชมพู่สีเขียวๆนะคะแคทได้เก็บเอาบางส่วนไปใส่ในถังหมักเนาะ นี่ต้นของเขา ต้นชมพู่นะคะ ค่อนข้างใหญ่สูง <laughs> อาจจะมองลำบากนิดนึงนะค่ะวิธีการใช้งานนะคะ เมื่อเราเห็นเป็นลาชนิดดีๆขาวๆพ่นๆแบบนี้นะจ๊ะ ให้ทุกคนนะคะ ค่อยๆใช้ แก้วนะคะ หรืออะไรก็ตามมาตักเอา ลาขาวๆแบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่า อาหารนะคะ เป็นขี้จุลินทรีย์ เป็น เขาเรียกว่าขี้จุลินทรีย์นั่นแหละ <laughs> เรียกง่ายๆนะ ขี้จุลินทรีย์นี่นะคะขาวๆพ่นๆแบบนี้นะจ๊ะ ให้ตักเอาผิวด้านหน้าของเขาที่เป็นฮิวมัส เป็นขี้จุลินทรีย์ที่เขาทำการย่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คือเขากินอาหารที่เราให้ไปแล้วก็ เนี่ยย่อยออกมาเป็นเหมือนฟองนมคาปูชิโน่เลยนะเนี่ย <laughs> น่ากินนะ ฟองขาวๆนะคะ นวลๆ นี่ก็คือขี้จุลินทรีย์หรือฮิวมัสชนิดดีนั่นเองนะจ๊ะ เราก็นำไปผสมน้ำนะคะ จุลินทรีย์ชนิดนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ มีเปรี้ยวอมหวานนั่นเลยจ้ะ เรานำไปผสมน้ำ ส่วนมากแคทนำไปรดต้นไม้ที่เป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ เพราะว่าเขาจะชอบความเป็นกรดอ่อนๆ แล้วตัวจุลินทรีย์ชนิดนี้นะคะ ก็จะให้ความเป็นกรด ถ้าเราผสมน้ำมากๆ แล้ววัดค่าก่อนให้ได้ที่ ห้าจุดห้า ถึง หก นะคะ โดยประมาณนะ นี่เป็นเหตุผลที่แคทต้องทำการหมักจุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้ชนิดนี้นะคะ แล้วแคทก็เสริมแคลเซียมเข้าไปอีกนะคะ ประโยชน์มากมายก่ายกองเลยนะทีนี้ <laughs> ได้ทั้งเป็นตัวจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ชนิดนี้ก็จะเร่งดอกเร่งผลได้ดีนะคะบำรุงเขาได้ดีมากๆเลย เร่งดอกได้อย่างไรหลังจากที่แคทลด ตัวจุลินทรีย์ชนิดนี้ลงไปนะคะ มีต้นสตรอเบอรี่ของแคทหนึ่งสายพันธุ์ตอนนี้ก็ได้ติดดอกรอบล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกดอกขึ้นมาเป็นต้นแรก กับสายพันธุ์แรกที่แคททำการเพาะเมล็ดเลยจ้ะ บอกเลยนะคะว่าจุลินทรีย์ชนิดนี้ไม่มีความเหม็นแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะ ถึงแม้จะแอบมีหนอนบ้างเล็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีหนอนเลยนะจ๊ะ แถมยังได้เชื้อราชนิดดีที่สวยมากๆ กลิ่นก็ไม่เหม็นเนื่องจากช่วงนี้แคทใส่มะม่วงสุกเข้าไปค่อนข้างมากนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นฤดูกาลของมะม่วงเนาะ แล้วมะม่วงอกร่องนี่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานจัด <laughs> หวานจัดจ้านมากๆนะจ๊ะ แคทเวลากินมะม่วงอกร่องเสร็จแล้วก็จะนำเอาเปลือกของเขาหรือลูกที่มีแบบ มันตกลงมาแล้วมันแตกเนาะ แล้วก็ได้นำเอามาหมักเพิ่มเติมอย่างเงี้ย มันก็จะได้ความหวานจากผลไม้ คือเป็นความหวานที่ทำให้กลิ่นจุลินทรีย์ของแคทนั้นไม่มีความเหม็นเลยค่ะ มันก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวๆโดยประมาณนะจ๊ะ กลิ่นของมันก็จะ ไม่เหม็นนะคะสำหรับจุลินทรีย์ชนิดนี้นะจ๊ะ ทุกคนก็ลองหมักดูนะคะ ไม่เสียหายสำหรับการที่จะหมักนำไปใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับจุลินทรีย์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ดีๆที่แคทใช้หมักเพื่อบำรุง ต้นไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ที่แคทมีภายในสวนเนาะเพราะว่าหลักๆแคทก็จะมีจำพวกสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มันเบอร์รี่นะจ๊ะมันเบอร์รี่ไม่ต้องบำรุงอะไรมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ไทยส่วนพันธุ์นอกนั้น ที่เป็นสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็จะมีผสมตัวจุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้บำรุงเป็นระยะนะคะ ก็คือหนึ่งอาทิตย์ จะบำรุงสองครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ แค่ก็กะเอาเนาะ ช่วงไหนที่แคทจะบำรุงก็คือช่วงเช้าๆนะคะ ปริมาณในการนำไปบำรุงนั้นแคทไม่ได้ระบุตายตัวนะคะ เต็มที่ก็คือหนึ่งแก้ว ต่อน้ำยี่สิบลิตรอะไรประมาณนี้นะคะ ผสมตัวอื่นๆด้วย ก็จุลินทรีย์น้ำหมักพืชผักผลไม้จำนวนหนึ่งแก้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงหนึ่งแก้วสีเขียวหนึ่งแก้ว แล้วก็เพิ่มเติมจุลินทรีย์จาปวกลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ในแต่ละครั้งในการบำรุง แถมเสริมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเข้าไปด้วยนะคะ ก็เสริมเสริมอัดอัดเข้าไป หนึ่งอาทิตย์ก็จะบำรุงเต็มที่สองครั้งไม่เกินนั้นนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้จ้า ถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้จ้ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ